สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกำลังอยู่ในช่องของ Ad to you นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนโอนเงินออกจากบัญชี Truemoney นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คือบัญชี Truemoney ของผมนะครับมียอดเงินอยู่ 2,000 กว่าบาทเนี่ย ผมจะโอนไปยังบัญชีอื่นนะครับ บัญชีธนาคารอื่นนะครับซึ่งในฟังก์ชันของ Truemoney นี่มันมีให้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเรากดเข้าไปโอนเงินมันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับครั้งละ 15 บาท แล้วก็อีกอย่างไม่ใช่ว่าโอนปุ๊บแล้วก็เข้าปั๊บนะครับ มันต้องรอเวลาตั้ง 2 ชั่วโมงนะครับที่เขาเขียนมาว่าจะโอนภายใน 2 ชั่วโมง แล้วก็ช่วงเวลาจาก 5 ทุ่ม สามารถโอนได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่เวลาทำการของเขา แต่วิธีที่ผมจะพาทุกคนไปทำเนี่ย มันสามารถโอนได้ไม่จำกัดวงเงินนะครับ ไม่จำกัดวงเงินขั้นต่ำซึ่งถ้าโอนแบบปกติมันจะจำกัดวงเงินขั้นต่ำต้องมีเงินอย่างน้อย 100 บาทถึงจะโอนออกได้ แต่การโอนวิธีของผมมีเงิน 1 บาท 2 บาทก็สามารถโอนออกได้ครับ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมด้วย โอนตอนไหนก็ได้ โอนปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ เห็นพูดนะครับสรรพคุณเยอะเหลือเกิน ผมไม่ได้ไปโฆษณาให้เขานะครับ แต่ผมลองใช้แล้วมันใช้ได้จริงๆ ผมเลยอยากมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ซึ่งบัญชีปลายทางที่เราสามารถโอนไปได้เนี่ย มีอยู่ 2 บัญชีนะครับ ที่ผมจะอธิบายวันนี้ 1 ก็คือบัญชี e-money G Money นะครับ G Money Wallet ที่ใช้ในโครงการคนละครึ่งไอ้นั้นก็สามารถโอนได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งบัญชีก็คือบัญชีพร้อมเพย์ของเรานะครับ ที่เราใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนผูกเข้าไป หรือว่าหมายเลขบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรก็สามารถโอนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วปลายทางเราสามารถไปได้ 3 ที่นะครับ 3 บัญชี 3 ธนาคาร สองธนาคารกับอีก 1 บัญชี G Wallet นะครับ โอเค อธิบายยาวเหยียดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันก่อนนะครับ เนื่องจากตอนนี้การโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ของ Truemoney เขาได้ โละทิ้งไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้วการโอนเงินก็จะเป็นการโอนเงินแค่โอนเงินไปยังบัญชี G Wallet แล้วก็โอนเงินไปยังบัญชีธนาคารใช่ไหมครับ ถ้าเรากดไปที่การโอนเงิน แต่วันนี้เราจะทำเป็นปลายทางให้เป็นบาร์โค้ดนะครับ ไปสร้างบาร์โค้ดที่ปลายทาง จากนั้นเราจะมาใช้การสแกนแทนนะครับ เราจะไม่กดไปที่โอนเงิน เราจะกดไปที่สแกนแทนนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะโอนเราต้องไปสร้าง QR code ปลายทางนะ เดี๋ยวเราไปสร้าง QR code ปลายทาง เริ่มจากเราไปสร้างที่ แอปเป๋าตังก่อนนะครับ แอปเป๋าตังที่ใช้ในโครงการ คนละครึ่งนะครับเราก็เข้ามาหน้า G Wallet แล้วนะครับ ตอนนี้ G Wallet ของผมมีอยู่ 104 บาทใช่ไหมครับ เวลาผมจะโอนจาก Truemoney มาเข้า G Wallet ผมก็ต้องมาสร้าง QR Code ใช่ไหม ผมก็ต้องกดเข้าไปที่เติมเงินนะครับท่านผู้ชม จากนั้นผมก็กดไปที่ธนาคารใดก็ได้นะครับ กดไปเพื่อที่จะสร้างเป็น QR code เฉยๆเราไม่ซีเรียสเรากดเป็นออมสินก็ได้ พอกดมาอย่างนี้เขาจะมีให้เลือก 3 หัวข้อเรามากดที่ QR พร้อมเพย์นะครับ กดเป็น QR พร้อมเพย์อย่างนี้เราก็แคปหน้าจอไว้เลยครับ แคปหน้าจอไว้เลย แคปหน้าจอได้แล้ว ตอนนี้ จากนั้นเราก็กลับไปโอนเงินครับทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูยอดเงินเมื่อกี้มันมีอยู่ 104 บาทนะ เดี๋ยวเราจะโอนมาแค่ 1 บาท เดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมดูว่า 1 บาทก็สามารถโอนออกมาได้ เราก็เข้าไปที่บัญชี Truemoney ครับ จากนั้นมากดที่สแกนนะครับ ลืมบอกท่านผู้ชมนะครับ พูดมาซะยาวเลย ก่อนที่เราจะโอนออกจาก Truemoney คุณสมบัติต่างๆที่ผมพูดมา ทุกคนต้องไปยืนยันตัวตนที่ตู้ Truemoney ก่อนนะครับ ตู้ Truemoney รู้ได้ยังไงว่าเราต้องยืนยันหรือไม่ต้องยืนยันที่ตู้ Truemoney นะครับ กดเข้ามาดูที่ฉันนะครับ นี่กดเข้ามาดูที่ฉัน จะมีข้อมูลของเราอยู่ส่วนบนนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม จะมีข้อมูลอีเมลเบอร์โทรแล้วก็ e-wallet พร้อมเพย์นะครับ ถ้าใครขึ้น e-wallet พร้อมเพย์แสดงว่าเราไปยืนยันตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่ขึ้น มันจะมี2 choice อีก คือคนที่มีข้อมูลอยู่ด้านล่างข้อมูลตัวนี้นะครับ คือถ้าเรามีข้อมูลอย่างนี้เราสามารถแตะเข้าไปแล้วก็สแกนหน้าก็จะสามารถใช้ได้เลย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจัดหมวดหมู่จากอะไรจากลูกค้าของ True เองหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ของผมเป็นการยืนยันตัวทางนี้ แต่สำหรับถ้าใครไม่มีให้กดตรงด้านล่างนี้ สามารถไปยืนยันตัวที่ Truemoney นะครับ ซึ่งผมมีคลิปให้ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ วิธีการยืนยันตัวที่ Truemoney แล้วก็วิธีการยืนยันตัวที่ผมพูดมาเมื่อกี้ที่มีแถบสีฟ้าๆอยู่ด้านล่าง จะมีให้ทั้ง2คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมลองไปดู โอเค กลับไปที่ การโอนเงินของเรานะพอเราจะโอนไปยังบัญชี G Wallet เราก็แค่มากดที่สแกนนะครับ กดที่สแกนนะไม่ต้องโอนนะครับท่านผู้ชมกดที่สแกนอย่างนี้ แล้วก็เลือกตรงเราจะเอารูปภาพที่เราแคปมาเมื่อกี้นะครับ มาให้เขาสแกนแล้วก็มากดด้านล่างนะครับตรงกลางตามลูกศรนะครับนี่นะครับก็จะเจอไฟล์ที่เราแคปมาเมื่อกี้เราก็แตะเข้าไปเลยครับ นี่นะครับมันก็จะมีหมายเลข G Wallet ของเราอยู่ด้านบนนะครับ15 หลักนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับ ยังไม่ต้องตกใจนะครับว่าหมายเลขนี้เป็นของเราจริงหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวจะมีให้เราตรวจสอบในหน้าถัดไป แล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปครับ 1 บาทเนี่ยเอาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย 1 บาทก็สามารถโอนออกได้ กดชำระเงินครับ นี่นะครับเขาจะมีข้อมูลให้เราตรวจสอบว่าเป็นปลายทางเป็นชื่อของเราหรือเปล่า แล้วก็ค่าธรรมเนียม0 บาทนะครับ อันนี้ตรวจดูแล้วมันถูกต้องหมดทุกอย่าง จากนั้นก็กดยืนยันการโอนครับ กดยืนยันอีกที นี่นะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูปลายทาง ที่เราโอนไปก็คือบัญชี G Money นะครับไอ้ G Wallet นะครับ นี่ตอนนี้มี104บาทใช่ไหมโอนมา1บาทเดี๋ยวมันจะเข้าเลยเดี๋ยวผมจะรีเซ็ตให้ดู เอายังไม่มานะรอแป๊บหนึ่งนี่มาแล้วนะครับรอแป๊บหนึ่งไม่กี่วินาทีก็มาแล้วนี่นะครับก็1บาทก็โอนจาก Truemoney เข้า G Wallet 1บาทก็โอนได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้า ใครมีแต้มที่ Truemoney ก็สามารถเอาแต้มไปแลกเป็นเงินได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตเป็นธนาคารแล้วทีนี้ธนาคาร มีข้อแม้นะครับว่าเราต้องผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารนั้นนะครับไม่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราก็เป็นบัตรประจำตัวประชาชนของเราก็ได้ธนาคาร นั้น ถึงจะทำตามผมได้ถ้าไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ทำไม่ได้นะครับ วิธีธนาคารนะครับกรุงไทยนี้ผมใช้เป็นเบอร์ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนผูกไว้นะครับ ผมก็แค่มากดที่สแกนครับพอเข้ามาแอปแล้วก็กดสแกนปึ๊บ แล้วก็มากดด้านล่างครับว่า QR รับเงินนะครับ นี่อย่างนี้ก็จะเจอแล้ว QR รับเงินของผมอย่างนี้ ผมก็แค่แคปหน้าจอไว้ครับปึ้ง อย่างนี้ แล้วผมก็กลับ ตอนนี้บัญชีผมมีเงินอยู่ 0.48 <laughs> ไม่ถึง1บาทนะครับเดี๋ยวจะโอนมา1บาทให้ท่านผู้ชมดูอีก วิธีโอนก็เหมือนเดิมครับกดไปที่สแกน จากนั้นก็มากดตรงล่าง นะครับข้างล่างตรงกลางนะครับ แล้วก็มากดที่ QR ที่เราสร้างเมื่อกี้ ถ้ามันยังไม่มาก็กด back กลับ แล้วก็กดใหม่ กดจนมันมานะครับนี่ด้านบนก็จะปรากฏหมายเลขบัญชีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผมนะครับอยู่ด้านบนนะใส่1บาทเข้าไป นี่นะครับก็ตรวจสอบดูนะครับว่าปลายทางเป็นชื่อของเราเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันการโอนครับ กดยืนยันอีกที นี่นะครับก็สำเร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูปลายทาง ตอนนี้มีอยู่ 0.4 บาท0 บาทนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอนี่มาแล้วครับ1บาทเป็น1บาทแล้วนะครับโอเคได้แล้วต่อไปเป็นบัญชีธนาคารเหมือนกันนะครับแต่เป็นธนาคารที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ของผมก็คือธนาคารกสิกร จะทำให้ดูครบทุกธนาคารเลยนะครับวันนี้ก็ยาวหน่อยนะครับคลิป มาถึงหน้าแรกเขาอย่างนี้นะครับก็แค่มากดที่สแกนนะครับกดสแกนเหมือนเดิม มาอย่างนี้แล้วก็ เลือกนะครับด้านบนจะมี3หัวข้อให้เราเลือกนะครับเราเลือกไปที่รับเงินนะครับ ก็จะมี QR พร้อมเพย์อย่างนี้นะครับจากนั้นก็กดบันทึกหน้าจอไว้ เรียบร้อย ทีนี้ก็ไปโอน กลับไปโอนนะครับ มากดที่สแกนเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม จากนั้นก็กดด้านล่างนะครับตรงกลางเหมือนเดิมเราจะเอารูปภาพเมื่อกี้มา จากนั้นแตะไปที่รูปภาพครับปึ้ง นี่ก็มาแล้วนะครับแต่หมายเลขด้านบนจะไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับจะเป็นหมายเลข QR พร้อมเพย์ของเราจะไม่เหมือนตอนเป็น หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ผูกพร้อมเพย์นะ ไม่เป็นไรครับตัวนี้เดี๋ยวมีให้ตรวจสอบอีกไม่ต้องห่วง1 บาทแล้วก็ชำระเงิน นี่นะครับ1 บาทก็ให้ตรวจสอบข้อมูลปลายทางเป็นชื่อของเรา ค่าธรรมเนียม0 บาทโอเคยืนยันการโอนกดยืนยันอีกที ต้นทางแจ้งว่าโอนแล้วเดี๋ยวไปดูปลายทางนะครับ ปึ้ง กลับมา นี่ข้อความผมตั้งระบบไว้ว่าถ้ามีเงินโอนเข้ากสิกรมันจะแจ้งนะครับตอนนี้ก็แจ้งมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูยอดเงินกัน นี่นะครับ7 บาทก็มาแล้วนะครับจากที่แรกมีอยู่6 บาทก็มาแล้ว1 บาทเพราะฉะนั้นแล้ว การโอนเงินออกจากบัญชี Truemoney นะครับแบบไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วก็แบบโอนปุ๊บเข้าปั๊บแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินขั้นต่ำนะครับ1 บาทก็โอนได้นะครับ ซึ่งภายใน บัญชี G Wallet ของเราเนี่ยก็บัญชี Truemoney ของเราสับสน เยอะเหลือเกินบัญชี Truemoney ของเราเนี่ยจะสามารถมีเงินได้ เราก็มี2ทางนะครับก็คือการเติมเงินเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเติมตามเซเว่นหรือเติมตามตู้อะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างก็เราสามารถเอา True Point ถ้าใครเป็นลูกค้าของ True นะครับเอา True Point มาแลกเป็นเงินก็ได้นะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ข้อมูลดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ